ชื่อเกียวพัฒสอนพัตลานนท์นะคะ วันนี้ก็จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องตาค่ะ จากที่ตา หนังตาน่าจะตกเนี่ย ก็จะทำให้ชั้นตากว้างขึ้นนะคะ ความรู้สึกก่อนทำก็รู้สึกจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีความคาดหวังว่าจะสวยขึ้น เดี๋ยวก็จะมาดูหลังทำนะคะว่าจะสวยขึ้นแค่ไหน
Feel my soul wrap the fear through the dust into archlight нэвтэрнэ. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah.
แม่เกดติดมาติดตามอาการหลังจากแก้หนังตาตกเนาะวันนี้ครบห้าวันมาตัดไหมนะคะ เดิมด้านขวาบวมช้ำกว่าด้านซ้ายอยู่แล้วเนาะแต่วันนี้ความบวมช้ำเริ่มน้อยลง แต่ว่าด้านขวาก็ยังบวมกว่าด้านซ้ายนิดหน่อย แต่แผลดีมาก อันนี้เพิ่งตัด ไหมเสร็จใหม่ๆใช่
น่าเปลี่ยนนะ
แต่ดูดีค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าชั้นจะใหญ่นะ เดี๋ยวจะลงอีกประมาณแบบสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เลย อืม
ลูกบอกดูหน้าเด็กลง
แน่นอน เดี๋ยวตอนเข้าที่น่าจะดีกว่านี้ด้วยจ้ะ
Oh yeah.